สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ ก็ได้เอาเจ้า ADV350 คู่หูคันนี้นะครับบุกมาที่เขาใหญ่นะครับ เราจะมาลุ้นกันนะครับ แบบลุ้นไปพร้อมกันเลยว่าเฮ้ยเจ้า ADV คันนี้ที่ทำข้าง Open Cam Remap แล้วก็เป็นท่อผ่าหมกจากทางร้าน NJT ช.เจริญยนต์นะครับ ก็คือเฮียชิงนั่นเองว่าเราจะรอด ไปต่อบนเขาใหญ่ หรือจะต้องขับกลับนะครับ โอเคก็เดี๋ยววันนี้ ลองไปพร้อมกันเลยครับ อันนี้คือแบบพอมีเสียงปุ๊บก็ขึ้นเลย
ถูกต้องค่ะ ระดับความเสี่ยงเราจะวัดอยู่ที่
นี่ครับ
นี่นะคะ 45 องศานะคะ เราจะวัดความดังนะคะ เราไม่จับเราไม่ปรับ แต่เราขอร้องนักท่องเที่ยวให้อยู่ใน เกณฑ์ที่ทางอุทยานร้องขอนะคะ 4,000 รอบไม่ให้เกิน 95 เดซิเบล
รถแต่ละรุ่นนะครับ เขาจะมีแบบว่า รอบในการวัดครับที่แตกต่างกันไปครับ อย่างคลาสรถบูมอ่ะซึ่งมันก็จะมีซีซีบ่งบอกแหละเขามีหนังสือของเขานะครับ ว่าเฮ้ยคลาสเนี้ยต้องวัดกี่รอบนะครับ แต่อย่าง Forza หรือพวก
เป็นสถาบัน
ADV นะครับวัดประมาณ 4,000 รอบนะทุกคนเห็นไหมบูมก็คือเร่งขึ้นมาให้มันอยู่ที่ 4,000 รอบนะครับ
ใช้นิ้วเดียว แล้วก็มาถ่ายหน้าจอตรงนี้ค่ะ แค่สตาร์ท ตัวนี้สตาร์ทอยู่ที่ 85 83 ขณะสตาร์ทนะคะ ตัวนี้ถ้าวัด 4,000 รอบแล้วจะไม่ถึงค่ะ เขาจะมีระบบตัดของเขาไปในตัวนะคะ เท่าที่เจ้าหน้าที่ได้เรียนรู้จากมอเตอร์ไซค์หลาย ๆ คัน ความเป็นจริงของเจ้าหน้าที่นะคะ
นี่ครับ
ตัวนี้เป็นตัวยืนยันนะคะ 4,000 รอบ
อันนี้บูม เร่งเกินเลยนะ
ครับ
เร่งเกินคราวนี้มิกลองไปถ่ายตรงนู้นนะครับ
เนี่ยค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะได้อยู่ที่ 93 92 ไม่เกิน 95 ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ขนาดเกิน 4,000 รอบบ้างเล็กน้อยนะคะ โอเคขอบคุณ
ทุกคนเมื่อกี้บูมเปิดเกิน 4,000 อีกนะครับ ประมาณ 4,100 แล้วนะ
น่ะ ใช่เขาก็ยังตัดอยู่ไม่เกิน 95 เดซิเบล อย่างที่เจ้าหน้าที่บอก คือขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวคนนี้นะคะ
โอเคเลยครับ
ที่ขอความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างมาก เจ้าหน้าที่ดีใจค่ะปรบมือให้กำลังใจนักท่องเที่ยว
ขอบคุณครับ โอเคทุกคนเรารอดแล้วนะครับ
ค่ะ ก็ขอนิดนึงก็แล้วกันนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ร้องขอนักท่องเที่ยวหลายๆคน หากมีข้อสงสัยหรือว่าติติง เจ้าหน้าที่ ก็ขอความร่วมมือถามไปที่เพจของนักท่องเที่ยวคนนี้ได้เลยความว่าความเป็นจริงจริงมากน้อยแค่ไหนนะคะ เพื่อทุกคนจะได้เที่ยวอย่างมีความสุข
โอเคเลยครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่เป็นตัวแทนให้กับเรา
ไปครับคราวนี้เราก็ ได้เดินหน้าต่อนะครับ ไม่ได้เลี้ยวรถกลับนะครับ <laughs> ไปครับทุกคนเที่ยวเขาใหญ่กันครับ คือบอกเลยนะว่างานนี้บูมขอยกเครดิตให้เฮียชิงครับ NJT ช.เจริญยนต์ คือแบบเมื่อกี้บูมเปิดแบบ 4,100 4,200 ลองดูนะครับ มันก็ยังไม่เกินนะ สุดยอด โล่งอกแล้วครับ คราวนี้ไปไหนมาไหน อันนี้คือเฮียผ่าให้บูมแบบไม่มีใยแก้วเลยนะทุกคน โอเคครับ ไปเที่ยวเขาใหญ่กันครับ ดูความอุดมสมบูรณ์ของป่าเขาใหญ่ดิ มอสเต็มถนนเลยนะครับ ดูดิ คือแบบ โอ้โหพี่แกเล่นให้อาหารอย่างนี้เลย เอ้ย ไอ้หนูตูดแดง ตูดมันแดง เฮ้ย ลิงเกาะรถพี่เขา <laughs> ทุกคน ลิงโดดขึ้นหลังรถพี่เขาไปแล้ว <laughs> ตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมาอยู่ อะไรเนี่ยเขาบอกอะไรเช็คอินสูงสุดภาคกลางนะครับ หนาวแรกที่เขาเขียว เฮ้ยแต่ก่อนขับ Forza ขึ้นมานะครับ แต่วันนี้เอา ADV350 ขึ้นมา บรรยากาศก็ยังเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ จุดชมทิวทัศน์ผาตอมใจ โอ้ย ถ้าฟ้ามันเปิดมันจะแบบเขียวเลยนะครับ แต่อากาศดีเนาะ คือแบบดีอ่ะ มอสเมิร์ดขึ้นเต็มเลยครับ แล้วก็เจอช็อตลิงตูดแดงละ <laughs> โดดเกาะรถชาวบ้านเลยอ่ะ มีรถเก๋งคันขาวครับ ขับตามหลังบูมไง แบบลิงกระโดดเกาะเลย โอเค ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ยังอยู่นะครับ ถ้าใครเคยมาสมัยก่อนๆนะ แต่ไม่รู้ว่าเขายังทำเป็นอันนั้นอะเขาเรียกอะไร ตอนนั้นเรามากินข้าวไข่เจียวแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ายังมีอยู่ไหม เรามาก็นี่ครับ 5 โมงกว่าๆแต่ก่อนเนาะแบบเขาใหญ่ตอนแบบกระแสมาเนาะ ตรงนี้แบบจอดรถ ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับทุกคนมอไซค์ เฮ้ย โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการ ขับมาเที่ยวเล่นที่เขาใหญ่ แล้วก็มันจะมีทางขากลับอะเนาะที่เราลงไปมันจะเป็นแบบเหมือนเป็นเขื่อนปะ ที่มันเป็นแม่น้ำอะเขาเรียกว่าอะไรแอ่งน้ำเดี๋ยวเราพาทุกคนไปนะครับ ก่อนที่แสงจะหมดเดี๋ยวบูมขอไล่ถ่ายรูปตรงนี้ก่อน มาถึงแล้วครับ ADV350 ขึ้นเขาใหญ่ได้เป็นที่เรียบร้อยครับ ไปเที่ยวกันต่อครับ โอเคไปได้ก็ไปครับ โอเค ไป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  เขาน่าจะเจอช้างนะครับอาการอย่างนี้ ตอนนี้เวลา 17 นาฬิกากับอีก 50 นาทีนะครับ ดูบรรยากาศ โอ้โห อย่างสวย โหทุกคน ดูบรรยากาศตอนนี้ดิ เป็นไงคุณนาย สวยไหม โหดูครับแสงอาทิตย์ โอ้ โหสวยเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวบูมเก็บภาพก่อน สวยไหมสวยไหม คือตรงนี้เขาจอดได้นะครับ แต่ข้างในอ่ะ ตรงนู้นเราไม่สามารถจอดรถได้นะครับ โหทุกคน ตอนนี้เวลา 16 นาฬิกานะครับ พระอาทิตย์กำลังตกดินเลย โอเค เดี๋ยวขอรีบเก็บภาพเจ้า ADV กับคุณนายตัวแสบคนนี้ก่อน ไป เก็บภาพกันครับ ทุกคนครับ นี่นะครับ เราก็ได้ภาพสวยๆจากมุมนี้นะครับ นี่เลย สวยไหม
จะตกแล้วพระอาทิตย์
<laughs> นี่ครับทุกคน ตอนนี้เวลา 16 นาฬิกานะครับ ที่เขาใหญ่ ยังสวย ตรงนู้นคนอย่างเยอะอะ แสดงว่าตรงนู้นเป็นไฮไลท์นะครับ ดูดิ เขานั่งกันเพียบเลยนะครับ แต่ว่าเราขอไม่เข้าไปละกัน เพราะคนเยอะเกินไป ก็ประมาณนี้ แล้วหลังจากนี้มีตรงไหนอีกไหม เขาใหญ่ไม่มีแล้วเนาะ ก็เป็นทางออก ก็คือเราวิ่งมาจากเส้นทางปราจีนนะครับ แล้วก็หลังจากนี้เราก็วิ่งออกเตรียมกลับบ้าน โอเคครับทุกคน หลังจากนี้ก็ ไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้ จะมีประโยชน์นะครับ ตั้งแต่การเริ่มต้นเทสท่ออะไรพวกนี้จนเข้ามาจนถึงวินาทีนี้นะครับ ถ้าใครดูจบก็ขอขอบคุณวินาทีนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปครับ บ๊ายบายครับทุกคน